ก็สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับกับอีสานคักโพดเปตองครับ นี่เราก็มาอยู่ที่สนามหมู่บ้านพฤกษาซีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ วันนี้ก็แข่งเปตองประเภททีมสามคน ทีมแรกก็จะมีพี่ภู เฟิร์สตาจอย ทีมที่สองก็จะมีตาตั้ม ตะกิดผู้หมวดของเราครับ ก็ใช้สกอร์ เก้าแต้มเกมครับ ตัดตั้มขึ้นมาเปลี่ยนได้สวยงามครับ ตาจอย ตาจอยจะเปลี่ยนได้ไหมดับเข้ามา เบาไปครับเบาไป เอาครับพี่ภูจะว่าไงน่าจะจัดอีกสักหนึ่งเม็ด <laughs> ตีแบบนิ่มๆเป็นงานของเฟิร์สแล้วครับจะเข้าคุมได้ไหม สวยงามครับเอาแค่เปลี่ยนว่างั้นเฟิร์สบอก ผู้หมวดเราตีเอายังครับยังเส้นยังไม่มาตีซ้ำ <laughs> เมื่อกี้นี่มันตกโดนแก่นก่อนนะครับเมื่อกี้นี่ ตียังไรครับ เอา ขอให้เปลี่ยนทำยังไงก็ทำได้ครับไม่มีปัญหา
ไปโดนหินแล้วมันเปลี่ยน
อ้าว
ขี้ทูดจริงๆ
ตะกิดตะกิดครับ เข้ามานับสามได้ไหมครับผม สวยงามครับสองแล้วเข้าอีกหนึ่งครับแนวอีกหนึ่ง ไม่ถึงครับโอ้โดนหิน ตก ไกลไปครับลูกไม่วิ่งครับผมไม้แรกก็นำไปเป็นสองต่อศูนย์ครับ ตัดตั้มจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นก่อน รับหน้าที่เป็นมือแรกไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามหมู่บ้านพฤกษาซีคลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ตาตาบังกล้องครับตาตาตะกิด อีผูครับ ตีอ้าวติดด้วยครับตีแบบนิ่มๆ สวยงามครับ ตาตำเปลี่ยนมาตีบ้างครับ ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน ตีโดนนึกว่าจะ วิ่งออกมาแต่กิจต้องมาเข้าแล้วครับผม เมื่อกี้ตีโดนครับแต่ไม่เปลี่ยนครับ ก็ถือว่าตีได้สวยครับ ตะกิจน่าจะเข้าง่าย อ่าเอาละครับเปลี่ยนสวยงามครับ ขยับแกนขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงสวยงามพอดีเลย ตาจอยน่าจะ drop ตุ๊บอืมแซะแซะไม่ครับไม่ครับ ลูกจะหยุดแล้วเบี่ยงออกพี่ภูน่าจะจัด
ปล่อย
เต็มข้อไหมเต็มข้อไปเอาแค่เปลี่ยนว่างั้น
ใต้ดิน ตัดไปดินก็เขียวไวเลย
เอาครับ ตะกิดครับตะกิดบังกล้องเยอะเลยครับโอเคครับอ้าวเข้ามาครับ
โดนนิดเดียว
เอาครับ ตะกิดต้องเข้าคุมหรือเปลี่ยนให้ได้ครับ ลูกนี้ ถึงไหม ไม่ถึงครับ ขึ้นอยู่กับผู้หมวดแล้วครับจะคุม
ไม่นัวไม่นัวอะไรเลยโยน ไม่โยนได้
อ้าวสวยงามครับ
ไม่บอกว่าสอง
ตีไปครับ
ไม่บอกว่าสอง
อ้าวเปลี่ยนเลยครับผม
ตัดใจ
เอาเข้าทำแต้มอย่างเดียวครับตาจอย
เบิร์ดไปโรงเรียนเหรอ
ไปแล้วเมื่อวาน
ฮะ
ไปแล้วเมื่อวาน
เออวันนี้ไม่ไป โรงเรียนอะไรวะ
เขาเรียกว่าเว้นวัน
ไปวันสอนวัน เล่นวัน
เอาครับผม ต้องเข้า ทำสองแต้มให้ได้ครับ drop ขึ้นไปจะวิ่งไหมสวยงามครับสองแต้มเสมอกันด้วย สกอร์สองต่อสองครับ เรามาชมกันต่อในไม้ต่อไปครับผม ตาจอยจะเป็นฝ่าย เปลี่ยนมาขึ้นคุมแกนก่อน นี้วัน บรรยากาศดีครับที่สนามหมู่บ้านพฤกษาสี่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีตาจอย drop เข้ามาลูกวิ่ง ก็ถือว่าอยู่ในโซนครับ
ใบไม้ใบเล็กๆเห็นนะหยิบได้
เอาครับ ตาตั้มบอกลายให้ ตากิด ตากิด drop เข้ามา สวยงาม เปลี่ยนไหมครับ
ตรงกลางได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวยแล้วเมื่อกี้นี่
น้ำหนักได้
ยังไม่เปลี่ยนครับ ตาตั้มเดินไปน่าจะ drop เข้ามา ยังครับยังครับต้องคุมให้ได้ครับผม น่าจะยังหรือเปล่าครับ
ไม่บอกว่าเปลี่ยน
ลายนี่
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ไม่รู้
เปลี่ยน
ครับเปลี่ยน ถอยถอยถอยครับถอยครับพี่ภูจัดไป เออ
ยังอยู่
ไอ้ตั้มกดไปอ่ะ
มันหลุดเฉยๆยังอยู่
<laughs> เข้ามาเข้ามาก่อน ตาจอยดับไม่ถึงอะตาจอยเหมือนกับดึงดึงไว้ครับ ลูกมันลงแล้วมันก็เลยไม่วิ่ง เมื่อกี้ก็ ต่ำไปเยอะเลยครับ
ตอบดี ไม่เคยตอบไม่ตีวะ
เอาครับ ตีไป จัด
ทีละสาม สองที
<laughs> เอาครับ ลูกสุดท้ายเขาบอกว่าห้ามตีว่างั้น <laughs> เขาบอกแล้วลูกสุดท้ายเขาบอกว่าห้ามตี เอาละครับผมเมื่อกี้เสียไปอีกหนึ่ง ตาจอยก็ได้มาอีกหนึ่งครับขึ้นนำไปเป็นสามต่อสองครับ ตาจอยดรอปไปอุ้ย คุมโซนไม่ได้เลยครับผม เอาครับ ตะกิดเปลี่ยนมาเป็นตะกิดของเราครับ น่าจะ เปลี่ยน ง่ายๆได้ไหม ถึงไหมถึงไหม ถึง แปลว่าค่อนข้างที่จะห่างแก่นครับ ตาจอยแก้มือไปก็แรงไปอีกแล้ว
ตาจ่อยไม่อยู่แล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไงครับตาจอย
ตาจ่อยไม่อยู่แล้ว
เอาครับเฟิร์สครับเฟิร์สต้อง เปลี่ยนครับ
ยัง
เอายังหลุดอีกแปลว่าห่างกันเยอะได้เนี่ย เอาครับเปลี่ยนต้องตีครับตีครับ ตีเปลี่ยนเขาหลุดไปหมดแล้ว ไม่ตีให้ตะกิดเข้า
เก็บแกนไปด้วย
แรงเลยว่างั้นครับตะกิดบอก
ตีโดนระวัง
ผมต้องตีครับตีเอ้ยอะไรครับอะไร อะไร ตาตามตาตามมาตามตามมา
สองคะแนนเราอะ
อืม พี่ภูต้องตีเปลี่ยนให้ได้ครับเต็มใบแกนเดิน เดินไปไหน ได้กี่แต้มครับ ได้เป็นหนึ่งแต้ม
เออหมาจังเลย
แต้มขึ้นนำไปเป็นสี่ต่อสอง
หมาจังเลย
แปดลูกแล้วทำอะไรได้เลยไม่ทำเลย
สี่ต่อสองครับ มาครับผมมาชมกันต่อ
แปดลูกแล้วนะ
เอาครับจอยดับเข้ามายังถือว่าห่าง เอาครับ
ไปกูจะมาหา ตังซื้อกล้วยให้หลานสงสัยไม่ได้กล้วยกันไม่กู
ได้ได้ก็กล้วยว่าคุยแม่
เอาครับเอาครับมาครับ ตะกิดเปลี่ยนได้สวยครับตะจอย สวยกว่าว่างานครับเข้าหาแกน
เอาไปคนตีเลยเขาเข้าให้
เอาครับ
กล้วยไม่ได้เลยถ้ากล้วย
ตาตั้ม จะว่าอย่างไรครับ
เออ เดี๋ยวรอ
สวยงามครับตี ได้ดีครับเปลี่ยน ยางครับยางครับเปิดเข้ามาสวยงามครับลูกนี้เข้ามา ชิดแก่นเลยครับ เปิดบอก สวยงามสวยงามตาต้อมน่าจะตีเหมือนยังเคยครับ แก่นจะวิ่งไปไหนครับ ก็แล้วแต่ลูกแก่นไปขอให้โดนสักก่อน ตกต่ำไปนิดเดียว ผู้หมวดล่ะครับผู้หมวดจะว่าอย่างไรเต็มใบแก่นเคลื่อนออกมาด้วยครับผมนี่ครับผม แกนขยับขึ้นข้างบนครับ ตะกิดเข้าง่ายแล้วครับผม ตีเปลี่ยนอยู่ครับแต่ออกห่างๆแกนวิ่งตามมา สวยงามครับตะกิด
แค่นี้เอง ทำไมต้องไปขนาด
เอาแค่เปลี่ยนเอาแค่เปลี่ยนว่างั้น
โดนแล้ว ไปที่เก้าก็ยังไม่มา
ได้ทีละแต้มละแต้มเอาตั้งแต่
เอาได้
แต้มได้หมดเลยไม่ใช่เรื่องจริง
ได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นห้า
สอง
ต่อสองครับผมตัดจอยขึ้นนำไป
ไม่ขยับขยื่น
เอาครับเรามาชมกันต่อไม้ต่อไปตาจอยดรอปเข้าไป อ้าวลูกวิ่งออกด้านขวา ยังถือว่าห่างอยู่ครับตะกิดน่าจะเข้าสบายครับค่าเข้าอย่างนี้ เอาตะกิด อืมสวยงามครับไปเปลี่ยนได้สวยเลยโอ้ยโทษทีครับผม ตะจอยยังไม่ถึงครับ พี่ภูน่าจะจัดครับ ว้าว ลูกออกมือแล้วร้องเลยครับ
แต่ตั้ม
เอา
ลูกตั้งใหญ่ไปโดนลูกขวางยางมาหนึ่ง
แรงไปแรงไปอีกนิดนึงคุมไม่ได้ครับ ตีไปเลยครับ เพื่อติดพี่ภูจับแน่นๆ เต็มใบ <laughs> โอ้ย ลูกเหมือนกับลูกเห็บตกเลยครับลูกย้อยลงมามันก็เลย ไม่พุ่งไปข้างหน้าตกก่อน ถ้าลอยกว่านี้จะเสียบอยู่ครับ เอาครับ ตีนับหนึ่งเต็มมายังครับยัง เอาครับ
เขาหมดลูกแล้วตีเลย
เอาได้อยู่มั้ยเหรอ
เขาเปลี่ยนอยู่
เรื่องเหรอ
<laughs> เอา เอาตะกิดตะกิดครับตะกิด ก็แค่นั้นไม่โดนอีกนิดนึงอีกนิดนึง เต็มไป
เจริญพรนะโยม
คือ จะว่าไงครับ
เอามา
เข้าหนึ่งดีกว่าวันตะกิดบอก เออ หนึ่งแต้มครับตามมาติดติดเป็น สามต่อห้าครับผม
ไม่ตีหาเลยไม่โดนเลย
อ่าครับผมตะกิดจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแกนก่อน เอาครับ ในระยะสักเจ็ด เมตรครึ่ง ครับดรอปเข้ามา สวยงามครับไปตีครับตีเลยครับ เต็มใบแกนออกครับ เสียไปอีกหนึ่งแต้มครับผม ตะกิดก็ได้มาอีกหนึ่งแต้มตามมาติดๆเป็นสี่ต่อห้าครับ
โดนเบ้าตาตักตีนี่น่ะ
เมื่อกี้พี่ภูตีได้สวยครับแต่โดนแก่นออกไปด้วย เลยเสียแต้มไป
ดูข่าวเมื่อเช้าเปล่า
อย่างผมก็ตักตีไปเลยเนี่ย
บอกพวกพวกตัดหญ้าเด็กเดินไปกับตะปูเข้าตา
มาครับ ตะกิดเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นต่อครับผม
ปักเข้าตาเลย น็อตตะปูแหละตัดหญ้ามันตัดตะบัดเข้าไปเข้าตาเลย
เอาครับ อ่าครับมาครับ
ดูผมไม่ดูเมื่อเช้า
ลึกด้วยนะไม่ยาวด้วยนะนี่ไม่ใช่สั้นๆอย่างนี้แต่ไม่โดนตาดำตาขาวไม่โดนตาดำ
ตาจอ ตะกิดตะกิดขึ้นคุมแกนครับ
ยาวเป็นนิ้วอ่ะ
เอาครับยังอยู่ในโซนได้ดีครับไม่เป็นไรครับ
ลานวัดเมื่อเช้าเนี่ย
ขึ้นอยู่กับตาจอยครับผม
ต้องให้ตะกี้เที่ยวถึงจะโดนเลย
สิบห้า
ลองกระเป๋าฉีกก่อนเลย
ยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่เปลี่ยน
มันเป็นไรตะจอยคนนี้
แรงไปเอาครับ ทำเป็นเล่นไปครับถึงมีสิทธิ์เกมได้เลยนะครับผม เฟิร์สต้องเข้าคุมให้ได้ครับหรือเขาเปลี่ยนไปเลยอ้าว ยังครับยัง พี่ภูน่าจะตีเปลี่ยนเกมซะก่อนย้อย ต้องเข้าคุมครับมีสิทธิ์เกมได้ครับทำอย่างนี้
ต้องหลีกแกนะเขาลูกดำไปเลย
พี่ภูคุมได้ดี จัดอีกสัก เม็ดไหม อ๋อเข้ากระแทกไปเปลี่ยนก็พอ
แหมลูกขาวนะลูก
เอาออกตั้งแต่ลูกแรกเลยครับยังไงตีไล่ไปเลย เอาครับ กูหมวด เออไล่ไปเลย
ตีเรียงแถวเลยเหรอ
ทีนี้ก็ตีลูกขาวเลย
พูดไม่ก็เกิน
ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวลูกสาวขำไม่ออกเลยอ่ะ
ก็ลูกขาวไม่เห็นชัดอ่ะ
ลูกที่สิบสี่
เอาครับเสียหนึ่งอยู่ครับต้องตีให้โดนครับ
ห้า
เออ
อะไรเนี่ย
สิบห้าแล้วสิบห้าแล้ว
เอาตะกิดตะกิด
ทิ้งตะจิตไว้คนเดียวแล้ว
ตะกิดต้องเข้า เปลี่ยนให้ได้ครับ
แล้วตะกิดอีกแล้ว
ยิงไม่โดนเลย
ตะกิดอีกแล้วคนทำแต้ม
อันน่ะตะจิตคนทำแต้มเที่ยว
เอาครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มเป็นห้าต่อห้าครับ
พี่จะไปทำแต้มหรือเขาหลุดอ่ะ
ตะจิตก็ทำแต้มเที่ยว
ไม่กดดันหรอก
เอาครับ
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
ตะกิดเป็นฝ่ายขึ้นคุมแกนต่อ มีสิบเกมทั้งสองทีมครับห้าต่อห้า เอาครับตะกิดของเราดรอปเข้ามาอืมลูกวิ่งเลยแก่นไปเยอะเลยครับ
ไว้ที่เดิมเลยเลยเฮ้ย ไว้ที่เดิมมาดีเลยแก่นนะ
เอาครับมีโอกาสแล้วครับ
แล้วบอกให้ลงไปทำไม
โอ้โหจะตั้มถ้าไม่เอาลงออกเลย
ไม่ดีกว่า
เปลี่ยน
วันนี้จะช่วยขอบไปตรง
ไม่มีตะกี้เป็นฮีโร่แบกทีมวันนี้ แบกเกมไปนานแล้ว
ไม่นึกเลยวันนี้
ตรงนั้นก็เลยสิ
ไม่เลยไม่เลย มาทางนี้
เลย
เข้าได้หมดเลยอะ
ไม่ใช่ตกงั้นให้เดินมาทางนั้น
แกนยังต้องเปลี่ยนเลย
นี่นี่จะไม่เลย
นั่นแหละ
เลยนะ
เห็นไหมตกโน่น
มีคนแบกทีมอยู่คนเดียวอ่ะ
มันตกนี่ก็โน่นเลย
ไม่ผมให้เดินมาทางนี้
อ๋อให้เดินนะ
ไม่ได้ลงตรงนั้น
มาครับมามามา
เดินซ้าย
เออ เราเดินซ้ายมันก็มันจะเลี้ยวเข้าหา
เต็มใบ
ไหนเดินไหนลูกไหน
ครับ สองแต้มอยู่ครับ
ไม่มีไม่เห็นต้องไปเลย
ลูกดนตรีอ่ะลูกดนตรีอ่ะ
อ้าวมีสิทธิ์เกมมีสิทธิ์เกม
ไม่เห็นมี
ดีบ้าน้อง
เข้ามาก่อนว่างั้นตาจอยบอก
ตีไม่โดนก็หัดเข้าบ้างนี่หลับหูหลับตาตีอย่างเดียว
มาครับมา
แล้วปล่อยวันนี้
ยังไม่เปลี่ยนครับ
เลี้ยวสาม
ไม่ทำแต้มสักทีเลย
โอ้ยโด่งอีกแล้ว
ทีที่แล้วก็จบไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาครับ
เดี๋ยวได้ตีแน่ไม่ต้องกลัวหรอก
มีดอกสิ ขึ้นเพิด
ไปเลย
อ่ะน้องครับเปิดทางแล้วน้อง
เข้าเกมได้เลยนะนี่
น้องเข้าดีๆไอ้น้องเข้าดีๆดิ
เออ
เอาสอง
เนี่ยยังมีลูกผมยังมีประโยชน์นะ
เออ
เอาตัดตั้มเข้ามาเกม
เด็ดเม็ดเดียว
สอง
ไม่เก็บว่าอีก
ลากแก่นมาครับผม
ได้อยู่แล้วเนี่ยสองแล้วจะตั้ม นี่ของตะกิดเข้ามาอีกสองลูก
เข้าได้หรือเปล่าครับเข้าได้ก็เกมครับผม
ไอเกม
เข้ามา
ตามองไม่เห็นไม่เกมอ่ะ
ชนะอีก สองแต้มมาแหละ
สาม
สอง
ไม่ได้
สาม
เอาครับได้ได้ครับ
มันจะลุกดำทำไมลูกดำไม่เห็น
ครับ
มันก็ลูกผมอ่ะ
ขึ้นแซงไปเป็นแปด
จริงเลยเออจริงเนี่ย
ต่อห้าครับเอาครับเอาครับ ไม่ธรรมดาแล้วครับผมอ่า เอาตะกิดจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแก่นต่ออีกครับลูกเดียวเกมจะทำได้ไหม
สี่สี่ไฟแล้ว ห้าแต้มไม่ขยับ
สี่สิบสองผมเจ็ดหนึ่ง
อ่าสวยครับผมในระยะ
ต้องตีเบานะ
ผมดูไม่เกมนะ
เจ็ดเมตร
หนีดิไปโดนหัวขอแกล้งอีก
ตะกิดจะเป็นฝ่ายขึ้นคุมแกนก่อน
หัวว่าเขาแก้ไม่ได้หลับแล้ว นอนไปก่อนเลย
แรง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราต้องการแค่แต้มเดียว
เดี๋ยวนี่หนัก
ตาจอยดรอปเข้าไป
ปีหกเจ็ดอะผม
เปลี่ยนง่ายๆ
วันนี้จะจ่อยขับไปตรง
มาแล้วมันน่าจะมา
ไม่สนิทเลย
ตีไม่ห่วง
สวยงามครับลูกเกมคาอยู่
ยัง
เปลี่ยน
เปลี่ยน
พี่ภูเบาแล้วนะครับ ซอกคอ มีหน้าที่เข้าเกมอย่างเดียวครับไม่ต้องพูดอะไร อ่าเอาแค่เปลี่ยนนิดๆยังอยู่ตาจอยครับ เกมขาอยู่ตาจอยไม่ถึง อยู่กับเฟิร์สแล้วครับอยู่เฟิร์สแล้วเฟิร์สจะคุมเกมอยู่ไหมครับผม ลูกเกมขาอยู่ เออตีโดนตัวเอง ตีเกมอย่างเดียวครับ ครับลูกดำอยู่ตรงกลางครับได้อยู่
ตั้มกล้าตีเด็กเหรอเนี่ย เออ มัดแรกมัดเฮ้ย
แลกไปเลยครับแลกไปเลยเอาทำไมไม่แลก
เออ
<laughs>
ทีรับสองเพิร์ด
เอามา
โอ้ย
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอวัดก่อนนะ
วัดเลยวัดเลย
ขอวัดขอวัดหน่อย
ครับน่าจะ
ขอวัดขอวัดหน่อย
วัดได้เกมครับดูแล้วผมว่าน่าจะเปลี่ยนครับผม ก็ น่าจะจบแล้วครับผมคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม